เดือดปารีณาซัดสังคมเน่าเฟะกระบวนการยุติธรรมมีปัญหาวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน นางสาวปารีณาไกรคุปต์อดีตสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุข้อความว่าสวัสดียามเช้าตื่นขึ้นมาในประเทศที่ประชาชนกำลังจะถูกหมายจับเยอะมากจากใบสั่งจราจรส่วนคดีความปล้นฆ่าข่มขืนบุกรุกป่ามาตราหนึ่งร้อยสิบสองยังคงเงียบบางคดีหมดอายุความด้วยซ้ำสังคมเชื่อได้ว่าที่หลายอย่างไม่คืบเพราะบางได้ตังบางเจอใบสั่งจากนักการเมืองหยิบยื่นธงให้ทำตามหรือสุดท้ายบางกลัวกระแสตั้งธงโดยไม่ยึดถึงความยุติธรรมสังคมเน่าเฟะกระบวนการยุติธรรมมีปัญหาไม่ใช่กระบวนการยุติธรรมบิดเบี้ยวแต่ผู้มีอำนาจในการบังคับใช้กฎหมายไม่ได้ใช้กฎหมายด้วยความยุติธรรมเท่าเทียมจนทำให้ตำรวจปปช.ศาลถูกวิพากษ์วิจารณ์จนเละเป็นโจ๊กเป็นการวิจารณ์เหมารวมเพราะตำรวจปปช.ศาลดีๆก็ยังมีเหลืออยู่บ้างใช่ไหมคะแฮชแท็กพบกับปารีณาเร็วๆนี้ใน Voice ที วี หม่อมหลวงปลื้ม แฮชแท็กเพียงรอวันว่างตรงกันกับทนายความแล้วปารีณาจะไลฟ์ TikTok ด้วย แฮชแท็กเพราะมันถึงจุดที่ใกล้จะระเบิดค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามรัฐขอบคุณค่ะ